เป็นช่องหลายสีช่อง7ช่อง3ช่อง9เนี่ยเขาต้องมา เขาถ่ายทอดจบแล้วต้องมา rerun ใหม่อีกรอบแต่ของเราตลอด24ชั่วโมง ตอนนี้ใครนะคะทานข้าวอยู่หรืออะไรไม่สะดวกอย่างเงี้ยก็สามารถกลับมาย้อนไลฟ์ได้หรือใครแชร์ไลฟ์ไปแล้ว feed หน้าจอมาเจอกันก็สามารถย้อนไลฟ์ได้ อดีต Facebook สามารถบอกว่าเมื่อ 2017 คุณทำอะไรอยู่จริงไหมคะ Facebook มีการแจ้งเตือนแชร์สิ่งนี้ไปได้นี่คือออนไลน์รีมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่คุ้มค่ามากๆใครรู้นะปักหมุดปักเป้าหมายเลยว่าเฮ้ยเอาตัวเองออกหน้าสื่อออกกล้องผ่าน Facebook ตอนนี้ปุ่มไลฟ์สดฟรีนะคะและสามารถ battle กันได้นะมีปุ่มให้เรา battle กันได้ใครที่ต้องการพูดคุยกับครูกระแตนะคะ battle กันได้ค่ะเป็นการสอนออนไลน์ ให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าเฮ้ยง่ายมากๆหลายคนอยากเอาตัวเองนะคะออกสื่ออยากไลฟ์สดแต่ไม่กล้า ใครนะคะมีความกล้าตัดสินใจเข้ามา battle กับครูกระแตได้นะ battle ก็คือตั้งกล้องให้เป็นแนวแบบนี้นะคะถึงจะเข้ามา battle กับครูกระแตได้แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ใครไม่มีปุ่ม battle นี่โหพลาดมากๆจริงไหมคะเราตอนนี้ค่ะถึงบอกว่าเราจับมือสอนออนไลน์แบบง่ายๆเราอยู่ไกลกันครูทิพย์สวิตาอยู่ที่ปราจีนบุรี คุณวีรนุชอยู่ที่อุบลราชธานีจะจับมือกันได้ยังไงคะก็นี่ค่ะจับมือถือนี่แหละค่ะแล้วก็สอนวิธีการทำออนไลน์ไลฟ์สดบอกเทคนิคเลยค่ะอุ้ยบุกร้านมอบร้านน้องวีรนุชไปทำแบบไหนหลายคนทำโปรเจกต์นี้สำเร็จนาง12ทะลุ ไม่รู้กี่ร้อยลังกันแล้วนะคนใหม่นะคะอยากเรียนออนไลน์ฟรีกับครูกระแตนะคะกดเลข33เอาไว้ได้เลยนะคะคนใหม่ครูเห็นเยอะเข้ามาเยอะมากๆนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะเพราะครูกระแตนะคะจิตตั้งต้นอยากสอนออนไลน์คุณฟรีๆอยู่แล้วค่ะ วันนี้การทำออนไลน์เป็นของฟรีค่ะความรวย